โควิดกลับมาอีกรอบแล้วเนี่ยเตรียมตัวยังเฮ้ยเฮ้ยบางคนคิดว่าเฮ้ยโควิดหายแล้วไปแล้วเดี๋ยววัคซีนมาแล้วหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอด แต่ว่าตอนนี้โชคร้ายหน่อยทำไมคือโควิดเนี่ยก็ทำไมก็มามาหายหายบางคนถูก lay off ไปแล้ว ถูกไล่ออกจากงานไปแล้ว เริ่มที่จะกลับมาทำไมสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่เอ้าแม่งโควิดมาอีกรอบ หรือบางคนยังอยู่ที่ทำงานยังดีๆอยู่ยังดีๆอยู่ แต่ว่าอาจจะเริ่มไม่ดีแล้วก็ได้ เราคิดว่างานที่เราทำเนี่ยอาจจะทำมาแล้วสิบปียี่สิบปีสิบห้าปีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมั่นคงแต่ถามจริงๆมันมั่นคงจริงๆหรอ งานที่เราทำบริษัทที่เราอยู่เนี่ยเขาอยู่รอดช่วงโควิดมาได้เนี่ยฟลุกหรือเปล่าโชคช่วยหรือเปล่าแล้วถ้าเขารอดรอบหนึ่งรอบสองมาได้เนี่ยรอบที่สามเนี่ยเขาจะรอดหรอแล้วถ้าวิธีการอยู่รอดของเขาคือการที่เขาต้องปลดคนออกไล่คนออก lay off หรือตัดเงินเดือนเราอะเราอยู่ได้ไหมเรามีความมั่นคงตรงนั้นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าไม่ได้มาบอกว่าอ้าวไม่มีความมั่นคงทำยังไงดีวะลาออกชิงออกก่อนเลยไว้ไล่ตัวเองออกก่อนเลยไหมไม่นะคะมันมีวิธีทางที่เราสามารถหารายได้เพิ่มหารายได้เสริมได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่โควิดมาสิ่งที่บูมแล้วคนที่เข้ามาทำตรงนี้นะได้เงินเยอะมากคืออะไรคือการทำออนไลน์แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำได้เก่งหรือทำได้ดีที่สุดด้วยลูกศิษย์ของติน่าหลายคนเนี่ยที่ทำแล้วลงมือทำแล้วเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้หลายคนแล้วเข้าใจป่ะเพราะเขาลงมือทำเลือกแล้วไงที่จะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่สายถ้าเราจะทำในวันนี้ตอนนี้โอเคไหมลูกศิษย์ของติน่าคนหนึ่งคนติดตามไม่ถึงพันนะบางคนอาจจะคิดว่าเราต้องแบบหูต้องมานั่งสร้างคนติดตามหมื่นสองหมื่นแสนหนึ่งหรืออะไรเงี้ยถึงจะมีรายได้ไม่บางคนคนติดตามไม่ถึงพันนะสามารถที่จะสร้างเงินหลักแสนได้หรือลูกศิษย์ติน่านะคะคนนี้น้องซินอายุเพียงยี่สิบสามปีเพิ่งเรียนจบมาโควิดมาเอ้าตายแล้วหางานไงหางานที่ไหนดีวะโดดเข้ามาทำออนไลน์เลยสามารถที่จะสร้างเงินหลักแสนต่อเดือนได้ แล้วทำไมถึงตัดสินใจทำไมถึงอยากมาเรียนกับพี่ตอนนั้นคิดยังไงอะไรอายุเท่าไหร่หรืออะไรยังไง
ตอนนั้นค่ะ ตอนนั้นอยู่ประมาณมสี่เอ่อปีสี่ใช่ค่ะ ก็คือใกล้จะจบแหละอืมแล้วคือตอนนั้นคือเหมือนแบบ
อืม
ไม่รู้ว่าเหมือนถูกชะตา มันเหมือนแบบ
<laughs>
คือพี่หน้าเหมือนแบบให้ความรู้สึกแบบเป็นกันเองอะให้ความรู้สึกเหมือนแบบเป็นพี่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่มันเป็นความคลิกมากกว่าใช่แล้วรู้สึกว่า
อ่า
ติดตามพี่หน้ามาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่หน้าแบบเห็นเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเลย
อืมอืมอืม
เราเห็นความก้าวหน้าจนแบบตอนนี้พี่นาก็แบบโอ๊ยปังมากๆในโลกออนไลน์เลยก็ยิ่งรู้สึกแบบยึดพี่นาเป็นแบบแรงบันดาลใจมากๆอยากเป็นให้ได้แบบพี่
ขอบคุณค่ะ โอ้ โอ้น่ารักน่ารักโอเคก็เลยมาเรียนเลยอ่าตอนที่ตอนที่เรียนแล้วเอาได้เอาไปทำยังไงบ้างเอาไปปรับใช้ยังไง
อืมค่ะคือก่อนหน้าเนี่ยคือซินก็เน้นสอนแบบตามร้านกาแฟสอนแบบออฟไลน์ใช่ค่ะแต่ทีนี้
อืม
พอช่วงโควิด อันเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยค่ะ มันทำให้ซินแบบเห็นโอกาสในการทำธุรกิจผ่านออนไลน์
อืม
การสอนผ่านออนไลน์
อืม
แล้วทีนี้ซินก็เริ่มเริ่มจับได้แล้วว่าอันเนี้ยมันมันเป็นเส้นทางที่แบบเป็นไปได้ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าแบบจะเริ่มจากตรงไหนจะเริ่มจากอะไรก่อนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ
จนได้แบบพอมาติดตามพี่ติน่าก็เริ่มสังเกตว่าเอ๊ะเขาทำยังไงพี่ติน่าทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนูก็ดูทุกคลิปเลยนะจดด้วยเรียนฟรีอะเรียนฟรีอะไรอย่างเงี้ยจด
จดด้วย
บ้างทำไมบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะจนแบบเฮ้ยเออเราอยากจะรู้จังเลยค่ะว่าแบบอืมพี่ผู้หญิงคนเนี้ยคือเขาทำอะไรอะไรยังไง
อ่า
ใช่ค่ะก็เลยลองมาศึกษา เป็นแบบอืมการสอนออนไลน์แบบจริงจังขึ้นทำธุรกิจผ่านออนไลน์ที่มันจริงจังขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเวลาหรือยังที่เราควรที่จะสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง เราไม่รู้ว่าไอโควิดเนี่ยรอบสามจะอยู่นานเท่าไหร่หรือมันจะมีรอบสี่หรือเปล่า แต่สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่อยู่ได้การันตีชีวิตของเราได้เนี่ยคืออะไรคือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ติน่าช่วยนะ ตอนนี้ติน่าก็มีคอร์สอยู่นะคะชื่อว่าคอร์ส Business Diva นะคะสอนผู้หญิงรวยด้วยออนไลน์นะคะสำหรับคอร์สนี้เนี่ยก็จะสอนทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่เริ่มจนสามารถที่จะสร้างรายได้ได้เลย แล้วลูกศิษย์ติน่าหลายคนเนี่ยได้ค่าคอร์สขึ้นตั้งแต่ทำไมตั้งแต่เดือนแรกหรือว่า สองสาม เดือนแรกที่กระโดดเข้ามาทำออนไลน์เลย เพราะอย่างที่บอกพอโควิดมาเนี่ยสิ่งที่มันบูมคืออะไรคือออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉวยโอกาสตรงนี้เอาไว้ และถ้าสมมติว่าในอนาคตเราอยากที่จะกลับไปทำงาน หรือว่าเราจะไปสมัครงาน เพราะว่าเราชอบทำงานประจำมันมั่นคงดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถทำได้ แต่วันนี้เวลาเนี้ยเราอยู่รอดหรือเปล่าเราอยู่ไหวหรือเปล่า ควรที่จะมาหาอะไรเพิ่มหาอะไรสำรองด้วยการทำออนไลน์หรือเปล่าติน่าฝากไว้แค่นี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเรียนนะก็สามารถทักมาได้นะคะ ไลน์ แอดนะ at tinavocab หรือว่าจะทักมาใน Facebook Inbox ก็ได้นะคะ Tina Taylor โอเค เพราะฉะนั้นติน่าก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กับช่วงโควิดนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปได้นะคะสำหรับนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ